นั้นตัวแบบอันเนี้ยไม่ใช่เฉพาะนายกยิ่งลักษณ์กลับบ้านแต่กลายเป็นนายกยิ่งลักษณ์เป็นแม่ทัพพาคนไทยกลับบ้าน
เหลือ 5 ปีจากคดีนี้เสแมวอ่านทางอดีตนายกยิ่งลักษณ์อย่างไรในฐานะคนใกล้ชิดท่านจะกลับมาไหมจะกลับมาเมื่อไหร่กลับมาด้วยวิธีการไหน
ถ้าอ่านทางเนี่ย คำตอบผมเชื่อว่ามันตรงกันทั้งประเทศนะคือต้องกลับมา เพียงแต่จะกลับมาในจังหวะเวลาใดและรูปแบบใด
หนึ่งกลับแน่
ครับ
เสแมวมองว่าภายในรัฐบาลนี้
ถูกต้องใช่ครับ
กลับนะสองกลับช่วงเวลาไหนพอจะมีคำตอบในใจไหม
อันเนี้ยมันกำหนด ไอ้ห้วงเวลาตรงนั้นชัดไม่ได้ เพราะตัวแบบที่พี่จะอธิบายต่อไปเนี่ย มันขึ้นกับปัจจัยหลายๆประการ แล้วตัวแบบแบบเนี้ยมันเป็นตัวแบบ ที่สมควรจะต้องมาดำเนินการใช้ในการทำให้ท่านนายกได้กลับนายกยิ่งลักษณ์ได้กลับแต่ถ้าจะไปใช้ตัวแบบของท่านนายกทักษิณเงื่อนไขมันค่อนข้างจะต่างกันมากแล้วของท่านนายกทักษิณเนี่ยมันเหมือนได้กลับบ้านนะแต่ความคุ้มค่า กับการที่ถูกตำหนิติเตียนอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ทราบว่า มันคุ้มไหม เพียงแต่ว่าได้กลับ ได้เกิดมีนายกของรัฐบาลเพื่อไทย แต่ในแง่ถ้าพูดภาษาแบบทางทหารนะในแง่ของเกียรติภูมิ เกียรติภูมิเนี่ยมันคุ้มค่าไหม ใช่ไหมครับฉะนั้นบทเรียนของท่านนายกทักษิณเนี่ย ท่านนายกก็ไม่สมควรเอาตัวแบบแบบท่านนายกทักษิณมาใช้ เพราะไม่งั้นท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็จะจบลงด้วยปัญหาเรื่องเกียรติภูมิเหมือนกันใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเสแมวคิดว่าวิธีการถ้าจะกลับ
ครับ
ควรจะต้องใช้วิธีการไหน
วิธีการที่จะต้องกลับเนี่ยจะต้องเป็นการกลับมาที่ทำให้คนไทย ที่มีปัญหาทางคดีความที่อยู่ต่างประเทศได้กลับมาด้วย ตรงนั้นแหละครับหัวใจมันก็จะย้อนกลับมา ว่าที่อธิบายไปตรงเนี้ยเอ๊ะแล้วมันจะมายังไง ก็ย้อนกลับไป การกัดกระดุมเม็ดแรก ขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งเหมือนกัน กลับไปตามเจตนารมณ์พี่น้องประชาชน ที่เขาเลือกตั้ง ให้เกิดพรรคปีกเสรีประชาธิปไตยคือตอนนั้นมองว่าเพื่อไทยก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลก็เกิดการคาดหวังว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเอาละใครจะเป็นนายกไม่ได้ว่ากันแต่ต้องผนึกกำลัง เมื่อถ้าเป็นรัฐบาลอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นนโยบายที่ขายคือเรื่องการคืนความ ทวงคืนความยุติธรรม ฉะนั้นถ้ากลับไปกัดกระดุมเม็ดแรกถูกแล้วดำเนินการตามกระบวนการนี้ก็คือการเกิดกฎหมายนิรโทษกรรมการเกิดกฎหมายนิรโทษกรรมตรงนี้ ต้นแบบไม่ได้ยุ่งยากเลยเพราะณสถานการณ์ที่เราคุยกันปัจจุบันนี้มันมีต้นแบบที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขายื่นตัวแบบมาแล้วก้าวไกลยื่นตัวแบบมาแล้วจริงๆเพื่อไทยมีในใจแต่ต้องควรจะเก็บไว้ในลิ้นชักเพราะเดี๋ยวเกิดจะมีส่วนได้ส่วนเสีย ฉะนั้นเนี่ย จึงคนเห็นควรที่จะเปิดให้กฎหมายนิรโทษตัวนี้มันไหลเข้ามาสู่กระบวนการในฝ่ายนิติบัญญัติ ฉะนั้นตัวแบบอันเนี้ย มันจะทำให้ไม่ใช่เฉพาะนายกยิ่งลักษณ์กลับบ้านแต่กลายเป็นนายกยิ่งลักษณ์เป็นแม่ทัพพาคนไทยกลับบ้าน ที่ไปอยู่ต่างเมืองที่ประสบคดี พวกไม่ประสบคดี
ที่ลี้ภัยทางการเมืองไป
นั่นล่ะผู้ที่ไม่ประสบคดีที่จริงก็ควรจะเชื้อเชิญกลับมาด้วยเช่นบางคนไปมีครอบครัวฐานะแข็งแกร่งมาฟื้นฟูประเทศไทยบางคนไปเรียนมีวิชาความรู้ดีเอามา กลับประเทศไทย
แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ติดตามคนลี้ภัยไปคุณภาพชีวิตก็ไม่ได้ดีหรอก
ใช่ครับ ไม่ได้ดีนี่ไง
มันก็เหมือนกับเป็นพลเมืองชั้นสองในต่างประเทศ
ใช่ไหมครับ แต่ณตรงเนี้ยถ้ากลับมาในบริบทเนี้ย มันก็จะตรงตามเจตนารมณ์ประชาชนเพราะกฎหมายที่เกิดขึ้นก็จะเป็นกฎหมายที่มาจากสภานิติบัญญัติที่เป็นผู้แทนปวงชนอย่างแท้จริงแล้วมาดำเนินการตามเจตนารมณ์ของประชาชนแท้จริงด้วย
รวมถึงคนที่มีโทษที่อยู่ในประเทศด้วยใช่ไหมครับที่มีความผิดโยงใยกับแรงจูงใจในทางการเมือง
ถูกต้องเลย อันนี้ล่ะลงใหญ่ มันก็หมายความว่าทั้งในประเทศแล้วในต่างประเทศเพราะท่านจะยกอีกแล้วอยู่ต่างประเทศใช่ไหม ถ้ากลับมาพร้อมอันนี้
ในประเทศก็ได้รับการปลดปล่อย
นั่นล่ะมันก็เป็นประเภทว่าถึงเวลาที่จะต้องพากันกลับประเทศไทยแล้วนำหัวแถวโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์ใช่ครับ
แต่เสแมวบอกว่าต้องย้อนกลับไปกัดกระดุมเม็ดแรก
นั่นแหละครับ
ให้ถูกก่อน
นั่นแหละครับ
แปลว่าก่อนจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมลักษณะนี้ได้เสแมวคิดว่าต้องสลับขั้วรัฐบาลใหม่อ่ะ
ครับ ครับ ก็จะสลับขั้วหรือไม่สลับขั้วแต่ต้องเป็นการผนึกกำลังที่ชัดเจน
เดี๋ยว โอเคอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของการมาร่วมรัฐบาลก็ได้
ถูกต้อง
แต่จะเพราะถ้าสองพรรคใหญ่
ใช่
จับมือไปด้วยกันเนี่ยมันไม่มีอะไรมาขวางได้
ใช่ ถูกต้องเลยแล้วมันเป็นความชอบธรรมนะ ความชอบธรรมเนี่ย มันเหนือกฎหมายนะความยุติธรรมเนี่ยมันก็เหนือกฎหมายนะ อันเนี้ยมันเป็นตัวตั้งถ้ากลับมาตรงเนี้ยมันก็ไม่มีใครจะมาตำหนิได้นี่เพราะมันต้องเคารพเจตนารมณ์ประชาชนใช่